สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile ครับ เราจะมาสำรวจราคา iPhone มือ 2 ช่วงปลายปี 2022 กันเลยครับ ราคานี้น่าจะยังตึงจนถึงกลางปี 2023 เลยนะครับ เพราะว่า iPhone ส่วนมากราคาจะไม่ค่อยลดลง มาครับ เราจะพาสำรวจในโลกออนไลน์โลกโซเชียลว่าแต่ละรุ่นเขาขายกันอยู่เท่าไหร่ เราจะคัดมาเฉพาะเครื่องศูนย์ไทยครับ โมเดล TH เท่านั้นนะครับ ส่วนเครื่อง refurbish ตัดทิ้งไปเลย เราจะคัดเฉพาะ iPhone นะครับที่ยังพอเล่นได้คือ iPhone 6s ขึ้นไปนะครับ โดยเราจะเรียงจากรุ่นเก่าไปรุ่นใหม่เลยครับ เริ่มต้นจาก iPhone 6s ครับ ครับมาดู iPhone 6s ครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ 2015 ตอนนี้ราคามือ 2 ครับ ตั้งแต่ 2,300 บาท จนถึง 3,990 บาทครับ ถ้าเกินกว่านี้ให้ไปซื้อรุ่นที่ใหม่กว่า ต่อมาครับมาดูรุ่นพี่อย่าง 6s Plus ราคาก็อยู่ที่ 2,990 บาท จนถึง 3,990 บาทครับ ต่อมาครับ iPhone SE ปี 2016 ตัวแรกเลยนะครับ ตัวจอเล็กคล้ายๆ iPhone 5s เวอร์ชันในเครื่องก็ยังไม่เก่ามากครับ สามารถรองรับแอปต่างๆ ใช้งานได้อยู่ครับ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋า ตัวเล็กพกง่าย ราคาอยู่ที่ 2,190 บาท จนถึง 2,790 บาทครับ ไม่เกินนี้ รุ่นต่อมาครับเป็น iPhone 7 Series ปี 2016 ตอนนี้ราคาก็จะอยู่ที่เริ่มต้น 3,290 บาท จนถึง 4,990 บาทครับ ตามสภาพเครื่อง ถ้าแพงกว่านี้ให้ไปเล่นรุ่นใหม่ได้เลย ต่อมามาดูรุ่นใหญ่อย่าง iPhone 7 Plus ราคาก็จะอยู่ที่ 4,290 บาท จนถึง 5,990 ต่อมาครับมาดูซีรีส์ในปีถัดไปเป็น iPhone 8 Series ราคาจะอยู่ที่ 4,500 บาท จนถึง 5,990 ไม่เกิน 6,000 นั่นแหละครับ ถ้าเกินไปเล่นรุ่นใหม่กว่าได้เลย ต่อมาครับมาดูรุ่น iPhone 8 Plus ราคาจะอยู่ที่ 5,990 จนถึง 7,990 ครับ จะประมาณนี้ มาดูซีรีส์ในปีถัดไปครับ iPhone X ปี 2017 มาถึงรุ่นนี้ปุ่มโฮมก็ถูกตัดออกแล้วทำให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ราคา iPhone X อยู่ที่ 6,000 บาท จนถึง 8,990 ครับ มาดูรุ่นต่อมาครับ เป็น iPhone X มี S ด้วยนะครับ ซีรีส์ปี 2018 ราคาตอนนี้อยู่ที่ 8,000 บาท จนถึง 13,000 บาทครับ ตามสภาพเครื่องเลย เครื่องใหม่กริบอายุใช้งานน้อยๆก็ยังแพงอยู่ครับ มาดูรุ่นใหญ่อย่าง iPhone XS Max ราคาจะอยู่ที่ 10,000 บาท จนถึง 15,000 บาทครับ ตามสภาพเครื่องตามอายุตามตำหนิต่างๆครับ รุ่นต่อมาครับ iPhone XR ปี 2018 ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ 8,000 บาทจนถึง 12,000 บาทครับ รุ่นที่เปิดตัวไม่แพงครับ ราคาถูก กล้องหลังดีไซน์มาตัวเดียว มาดูในรุ่นต่อมาครับ iPhone 11 ซีรีส์ปี 2019 ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ 10,000 บาท จนถึง 14,900 บาทครับ ตามตำหนิตามอายุการใช้งาน ถ้าเครื่องมีประกันศูนย์สวยยกกล่อง ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดๆครับ ต่อมาครับเป็นรุ่น iPhone 11 Pro ราคาจะอยู่ที่ 13,900 บาท จนถึง 19,900 บาทครับ ตามสภาพเลยนะครับ ตัวนี้ประกันศูนย์บางเครื่องก็ยังเหลือครับ เลือกดีๆแล้วกันครับ ต่อมาครับเป็นรุ่นใหญ่ซีรีส์ 11 iPhone 11 Pro Max ราคาจะอยู่ที่ 16,900 บาทจนถึง 19,900 บาทครับ มาดูรุ่นต่อมาในซีรีส์ปี 2020 iPhone SE 2020 สำหรับท่านๆที่ชอบเครื่องตัวเล็ก สเปคพอใช้ได้ ราคาสบายกระเป๋าครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 4,590 บาท จนถึง 7,000 บาทครับ มาดูรุ่นต่อมาครับ iPhone 12 ซีรีส์ ดูไปดูมาเวลามันผ่านไปไวจังเลย จาก iPhone 12 ครับ ราคาจะอยู่ที่ 15,900 บาท จนถึง 19,900 บาทครับ iPhone 12 mini ครับ ซึ่งท้องตลาดจะไม่ค่อยมี เพราะว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ราคาจะอยู่ที่ 11,900 บาท จนถึง 14,900 บาทครับ เลือกได้สำหรับท่านๆที่ชอบตัวเล็ก สเปคแรง รุ่นต่อมาครับ iPhone 12 Pro ราคาอยู่ที่ 20,000 บาท จนถึง 24,000 บาทครับ ต่อมาเป็นรุ่นใหญ่ iPhone 12 Pro Max ราคาตอนนี้อยู่ที่ 22,000 บาท จนถึง 27,000 บาทครับ ต่อมามาดูซีรีส์ iPhone 13 ซีรีส์ปี 2021 รุ่นแรกนะครับก็คือ iPhone 13 ราคาจะอยู่ที่ 29,000 บาท จนถึง 24,900 บาทครับ เครื่องมีตำหนิประกันศูนย์หมด ราคาก็จะตกลงมานิดนึงครับ ต่อมาครับเป็นรุ่น iPhone 13 Pro ราคาจะอยู่ที่ 24,900 บาท จนถึง 29,900 บาทครับ เครื่องที่มีประกันศูนย์ยาวๆ ก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยครับ รุ่นต่อมาครับเป็น iPhone รุ่นใหญ่ 13 Pro Max ราคายังแรงอยู่ที่ 28,000 บาท จนถึง 33,000 บาทครับ เครื่องส่วนมากในท้องตลาดยังมีประกันศูนย์อยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่เก่า ถ้าเราได้เครื่องใหม่ๆ ประกันศูนย์ยาวๆ ก็จะเป็นผลดีกับเราครับ มาดูรุ่นใหม่ล่าสุดครับ iPhone 14 Series ปี 2022 เพิ่งออกมาไม่กี่เดือนนี่แหละครับ ราคา iPhone 14 จะอยู่ที่ 28,000 บาท จนถึง 32,000 บาทครับ มาดูรุ่นใหญ่ต่อมาเป็น iPhone 14 Plus ราคาจะอยู่ที่ 31,000 บาท จนถึง 35,500 บาทครับซึ่งค่อนข้างจะหายากนะครับสำหรับมือสอง ของตลาดยังมีน้อยอยู่ เช่นกันกับตัวใหญ่ iPhone 14 Pro อาจจะอยู่ที่ 36,000 บาท จนถึง 39,000 บาทครับ ต่อมาครับมาดูรุ่นบิ๊กอย่าง iPhone 14 Pro Max ท้องตลาดก็ยังหายากอยู่นะครับสำหรับมือสองเพราะว่าราคาจะไปเบียดกับมือหนึ่งไม่กี่พันครับ ราคาจะอยู่ที่ 40,000 บาท จนถึง 44,000 บาทครับ สรุปนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้จนถึงต้นปี 2023 หรือว่ากลางปีเลยนะครับ iPhone ราคาไม่ค่อยลด ตั้งงบไว้ในใจเท่าไหร่ก็จัดได้เลยนะครับ เลือกเครื่องที่มีตำหนิน้อยๆ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ยังสูงอยู่ อุปกรณ์ยกกล่อง ถ้ามีประกันศูนย์หรือว่ารับประกันร้านเยอะๆก็จะดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม Tira Mobile นะครับ ถ้ามีสาระอะไรดีๆ จะมาแนะนำให้อีกครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ